สังคมทุกมื้อนี้ถ้าอยู่กันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วเฮ็ดให้สังคมน่าอยู่ เป็นหยังคือต้องเว้าถึงว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน สืบเนื่องจาก บอสนก หมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะพี่น้อง ถึงเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้น มาฟังว่าบอสนกเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใด เซาซะเด้อครับ พฤติกรรมตบแป้น ซี้หน้าด่าหมอลำ ฟ้าวลำฟ้าวเต้ย มันแสดงถึงการบ่ให้เกียรติพวกผมเลยครับ นี่ล่ะครับคือศักดิ์ศรีของพวกผม โดนให้เกียรติเล็กๆน้อยๆหน้าเวทีก็ดีใจแล้ว บ่อยากให้หน้าเวทีเสียบรรยากาศ ผู้ฟังที่ดี คือมีมารยาทในการฟัง บ่แม่นเสียมารยาทนะครับ ยายนุเลาแฮ่งปากเร็ว ถูกเลาด่ามาสิดราม่าบ่ได้นะครับ อยู่ซื่อซื่อเลากะบ่ด่าคนดอก ถ้าให้เกียรติเลา ถ้าแบบมื้อนี้ เลาสามารถคาบคอเจ้าแล่นผ่าบ้านได้เลย ฝากนะครับ หมอลำคนดู เฮาบ่แม่นศัตรูกัน เฮาคือผู้ร่วมจอยกัน ต้องให้เกียรติกันทั้งสองฝ่าย พร้อมกันนั้นนะคะ บอสนกยังติดสติกเกอร์รูปหัวใจและกะสาธุ นี่คือข้อความจากบอสนก ที่เพิ่นเว้าถึงว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณผู้ชมให้เกียรติหมอลำ หมอลำก็ให้เกียรติคุณผู้ชม ร่วมมือกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน เฮามาม่วนนำกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เพิ่นสื่อเพิ่นบอกว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ดี แล้วเฮาสิอยู่นำกันอย่างมีความสุข แล้วเพิ่นก็ได้บอกชัดเจนว่า ยายนุเลาแฮ่งปากเร็ว ถูกเลาด่ามาสิดราม่าบ่ได้นะครับ อยู่ซื่อซื่อเลากะบ่ด่าคนดอกนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่มีปัญหาอิหยัง เว้าง่ายๆว่ายายนุหรือว่าบอสนุนะคะ เพิ่นบ่ด่าคนง่ายๆเดะ ถ้าเกิดว่าบ่มีปัญหาเกิดขึ้น ไปเบิ่งทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะพี่น้อง ทางด้านบอสนุก็ได้มีการแชร์โพสต์ของบอสนกออกไป พร้อมกับนะคะ ระบุข้อความไว้อีกเช่นกันนะคะพี่น้อง บอกว่าบ่ให้เกียรติข้อย ข้อยก็บ่ค่อยงึดเด้ คนประเภทนี้นะคะ กรณีที่เพิ่นแชร์ออกไปก็คือแชร์ข้อความของบอสนกที่บอกว่าเซาซะเด้อครับ พฤติกรรมตบแป้นซี้หน้าด่าหมอลำ ฟ้าวลำฟ้าวเต้ย สำหรับคนที่ไปเบิ่งหมอลำวงใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องต้องเข้าใจได้ว่าเพิ่นมีแผน เพิ่นมี plan ของเพิ่นแล้วนะคะ บ่แม่นว่าเจ้าอยากฟังเพลงอิหยังเจ้าก็สิขอเดะ มันบ่แม่นหมอลำซิ่งเดะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงอิหยังตามใจชอบนั่น ไปเปิดฟังเอาเองดีกว่า เพราะว่าหมอลำวงใหญ่แบบนี้ เพิ่นมีสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิไปบังคับกะเกณฑ์เพิ่นบ่ได้เด้อ นี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจตรงกัน ก่อนที่คุณจะไปฟังหมอลองหมอลำ ถ้าเป็นหมอลำซิ่งก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะพี่น้องของบอสนกก็มีบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้หลายเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง อย่างเช่นเพิ่นบอกว่าไผด่าแม่นุ ผมสิเอายางดีด เพิ่นว่าสินะคะพี่น้อง คนฟังกะโพดเด้ พอเมาล่ะก็มีแต่อยากให้หมอลำเต้ย ก็ยังว่าหมอลำเนาะ ก็มีเว้ามีตลกแหน่ล่ะ มันค่อยม่วนเนาะ ถ้าอยากให้เต้ยบ่เซากะพู้นแหล้ว ลำซิ่งพู้นแหล้ว เนาะหัวหน้านกเนาะ สู้สู้จ้าพ่อจ๋า คนนิสัยบ่ดีมีแทบทุกที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้สู้ครับ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าบอสนก และก็หมอลำทุกคนจ้า ส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เป็นตาซัง ลมพัดผ่านไปลูก อย่าหัวซา เฮ็ดให้เฮาปวดหัวซื่อๆ รักติดตามเสมอ มีโอกาสอยู่ใกล้ๆก็เข้าไปเบิ่งตลอด ม่วนคือเก่าจ้าพ่อจ๋า เพราะรักครอบครัวเสียงวิหค คนเมากะสิประมาณนี้ล่ะจ้า มีแต่บอกเต้ยอย่างเดียว แต่ก็บ่เคยด่าจ้า สู้สู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ บางทีก็ต้องพูดบ้าง แบบนี้ถูกต้องแล้วค่ะบอส กำลังใจเด้อจ้า สู้สู้ เพิ่นอยากดัง ญานุจัดให้เลยจ้า มองผ่านค่ะ คนแบบนี้มีบ่กี่คนหรอกค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ รักพวกเธอทุกคน เสียงวิหค เฮาเป็นหัวหน้าวงให้อดเอาเด้อลูก ค่อยเว้าค่อยจาลูก ยืนหน้าเวทีมองเห็นว่ากำลังจะโวยวาย คงเมา แล้วฉันเก่งกล้าในสามโลก สมควรเจอบอสด่าหน้าชาไปสามวัน สู้ๆครับ เอาใจช่วยครับ ถ้าผู้ใดมักเต้ยจ้างลำซิ่งเสียงวิหคเลยจ้า เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่นะคะ ทางด้านบอสนกเพิ่นกะจัดไว้แล้วนะคะพี่น้อง มีลำซิ่งเสียงวิหคนำเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เลยนะคะ พฤติกรรมคนแบบนั้นคงบ่เคยเข้าสังคมค่ะ ปล่อยวางค่ะ ผ่านไป สู้ๆค่ะ สู้ค่ะ กำลังใจให้เสียงวิหคทุกคนค่ะ กำลังใจครับ กำลังใจตานายเนาะ สู้ๆค่ะ รักนะคะ พงศกร อันไหนไม่ดี ให้บอกว่าสร้างมัน หมอลำเขาลำบากกว่าคนเบิงคนฟัง เพราะเดินทางไกล นั่งนอนในรถหลายชั่วโมง นอนในรถเป็นส่วนมาก เป็นกำลังใจให้เด้อ พ่อเด้อ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ คนมีร้อยพ่อพันแม่ สู้ๆค่ะ ไปหลายหม่องกะพ้อหลายอย่าง สู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เสียงวิหคทุกคนค่ะ คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่า คนบ่ได้รับการศึกษาค่ะ อดทนนะคะ สู้ๆนะ สู้ๆเด้อลูก แม่เป็นกำลังใจให้ กำลังใจค่ะ ใจเย็นๆ เวลาเรามีทุกอย่างแล้ว เราก็อิ่ม คนมาหาเราเขายังบ่อิ่ม ใจเท่านั้น ใจเย็นๆค่ะ อดทนลูก คนมีหลายประเภท นับหนึ่งถึงร้อย ตั้งสติลูก นะคะ นี่คือข้อความที่เขามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของบอสนกนะคะพี่น้อง ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่าเฮาไปหลายหม่องหลายบ่อน แต่ละสถานการณ์มันก็จะบ่คือกันนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันจะเป็นการดีที่สุด คุณผู้ชมให้เกียรติหมอลำ หมอลำก็ให้เกียรติคุณผู้ชมจะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะสำหรับเรื่องราวในมื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ การอยู่ร่วมกันในสังคมเฮาต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้าใจอยู่ว่าคนเฮานี่ร้อยพ่อพันแม่ แต่ละคนจะถูกอบรมมาบ่คือกัน แต่การให้เกียรติซึ่งกันและกัน นั่นควรที่จะมีเป็นพฤติกรรมและนิสัยของทุกๆคนนะคะ ฝากไว้สำหรับมื้อนี้นะคะ ในเรื่องราวการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับบอสนก หมอลำเสียงวิหคนะคะ มื้อนี้อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ